สวัสดีครับ ผมนายกิตภัทรแก้วเม่น เป็นนักศึกษาแผนกเมคคาทรอนิกส์แห่งวิทยาลัยเทคนิคสิงห์บุรี วันนี้จะมานำเสนอโครงงานจบ ปวช 1 เป็นรถวิ่งอัตโนมัติเดินตามเส้นด้ายครับ อันแรกเราจะทำการเปิดสวิตช์เพื่อให้ตัวมันทำงาน เมื่อเปิดสวิตช์จะโชว์สถานะทำงานที่หลอดสีเขียว และสีแดงนี้จะแสดงสถานะการทำงานของโหมด automatic รถตัวนี้มีอยู่ 2 ฟังก์ชันครับ ก็คือเดินตามเส้นอัตโนมัติที่เรียกว่า automatic กับระบบบังคับด้วยรีโมทคอนโทรลเรียกว่า manual
เอว
ผมจะมาสาธิตระบบ manual ก่อน
รอดวะไปผิด
manual ทำงานได้ไง ทำงานได้ด้วยรีเลย์4 ตัวนี้
ตอนที่สอบเขาบอกว่าจะได้
รีเลย์แต่ละตัวจะเหมือนกับประตูเปิดทางให้ไฟฟ้าไหล
ต้องซื้อที่โค้ด สามกูซื้อไม่กลางตลอดสาม
เมื่อตัวนี้เปิดกับตัวนี้เปิด
กูกลางให้หนึ่ง
กระแสจะไหลไปฝั่งนี้ทำให้มอเตอร์หมุนไปด้านหน้า
ใช่เหรอ
ส่วนถ้าตัวนี้เปิด ตัวนี้เปิด กระแสจะวิ่งไหลไปอีกฝั่งทำให้มอเตอร์วิ่งไปด้านหลัง
เนี่ยนะ หนึ่ง
ทำให้เราใช้ประโยชน์นี้จากการควบคุมเดินหน้าถอยหลังเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ
ไอหนึ่งสองสาม ไอที่รีโมทกับไอเนี่ยนะ
ผมจะสาธิตดูนี่เดินหน้า
คือสอบอย่างเงี้ย
นี่ถอยหลัง นี่เลี้ยวซ้ายและเลี้ยวขวา ต่อมาผมจะมาสาธิตระบบ automatic ครับ เราทำการออกแบบโดยการโยกสวิตช์ทั้งสองข้างครับ เพื่อ control ให้ล้อแต่ตัวเป็นฟังก์ชัน automatic เมื่อเป็น automatic แล้วมอเตอร์ก็จะหมุนตามเซนเซอร์ที่อยู่ด้านหน้า เซนเซอร์ที่เราใช้ควบคุมเรียกว่าเซนเซอร์ IR เซนเซอร์ IR มีหน้าที่ส่องแสงออกมาแล้วก็สะท้อนกลับไปเป็นแบบนี้ครับ เมื่อมีการสะท้อนและรับแสงจะทำให้มอเตอร์หยุดทำงาน เราใช้ความสามารถนี้ในการเดินจับเส้นด้าย ซึ่งแสงสีดำจะดูดกลืนเส้นทำให้ไม่มีการสะท้อนแสงทำให้มอเตอร์ทำงาน แต่เมื่อเจอแสงสีขาว เกิดการสะท้อนแสงขึ้นทำให้มอเตอร์หยุดทำงานครับทำให้เราใช้ความสามารถนี้ ในการจับเส้นนั่นเองเดี๋ยวไปแล้วขอจบนำเสนอไว้เท่านี้ขอบคุณครับ